บ
Good morning.
วันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากัน
Today we will make a pizza.
โอเค ขั้นตอนที่หนึ่ง
First step,
ทาซอสให้ทั่วหน้า
and put the sauce on the pizza.
โอเคป้าช่วย เป็นไงครับกลิ่นเป็นไงบ้าง
Good, I like this smell.
โอเค next step ขั้นตอนต่อไปทาให้ทั่วหน้าพิซซ่า next
Next step, we need to make a bread in the pizza.
ทาเลยทาให้ทั่วเลย
But don't make it out of the pizza.
ใช่ อย่าให้ออกมานอกแป้งพิซซ่านะครับ ทาให้ทั่วเลย อย่าให้เห็นสีขาว ให้แดงทั้งแผ่นเลย โอเค ตอนนี้ทั่วแล้ว ขั้นตอนต่อไป
เดี๋ยวพี่ทำเองนี่
บอกกับท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนต่อไป
Next step, we need to put a cheese on it. A lot, because I like it.
โอเค โรยชีสให้ทั่ว เราใช้ชีสมอสซาเรลล่าชีสนะครับ
Use mozzarella cheese, or else you cannot eat it.
โอเค โรยให้กระจายให้ทั่วทั้งแผ่น
We need to make it at the whole pizza, and then next we will put it in the oven.
โอเค โอ้ ชอบมาก ใส่เยอะๆ ใส่เยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย กระจายให้ทั่วบนหน้าแป้งพิซซ่า
Put it everywhere at the pizza. I like this.
เพื่อนๆ อย่าลืมล้างมือก่อนทำนะครับ
Everybody needs to wash a hand before doing this.
And after doing this,
โอเคอ่ะป๊าป๊าช่วยเกลี่ยช่วยเกลี่ยเดี๋ยวเกลี่ยให้ทั่วเกลี่ยให้ทั่ว เพราะว่าเราทำพิซซ่าหน้าชีสกัน โอเค
เยอะๆเลยด้วย
ครับ
พี่เอาพองๆตรงนี้
โอเค
พี่เอาพองๆ
อ่ะ next step
พี่เอา
ขั้นตอนต่อไป
พี่เอาพองๆตรงนี้
ครับผม ขั้นตอนต่อไป เอาพิซซ่าเข้าไปในเตาอบ
Wait, I will make an eye. <laughs>
เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าก่อนเอาพิซซ่าเข้าเตาอบ เราต้องอุ่นเตาให้ร้อนก่อนเท่านั้น
Before we will put it in the oven, we need to cool up the oven. Up, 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 warm up the oven.
Warm up
Up, up, up.
โอเค เพราะถ้าเราไม่อุ่นเตาให้ร้อน
ร้อนมาก
เพราะถ้าเราไม่อุ่นเตาให้ร้อนจนถึงอุณหภูมิที่ต้องการก่อน พิซซ่าอาจจะไหม้เฉพาะด้านหน้าด้านบนได้ บอกคุณผู้ชม ถ้าเราไม่อุ่นเตาให้ร้อนก่อน พิซซ่าอาจจะไหม้ได้
หรือว่า you cannot eat
ใช่
it will burn. If you don't cool up,
Warm up
Warm up.
warm up the oven first, it will burn and you cannot eat it.
โอเค ใส่ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปในเตาได้
And next, we need to wash it.
รอประมาณ 10 นาที
เราประมาณ10นาที We need to wash it for 10 minutes. อันนี้ออกได้
แนะเอาดู เมื่อพิซซ่าสุกแล้วขอบพิซซ่าจะเริ่มงอขึ้น
อ่าฮะป้าพูดดี
แนะนำให้เฝ้าดู
We need to wash it.
เมื่อแป้งพิซซ่าสุกแล้วจะเริ่มงอที่ขอบ
When the pizza is done, at the side of it will go up a little bit.
โอเค อีก 10 นาทีเจอกันครับ
And 10 minutes we will see each other. You will be here too.
โอเค
Until we eat the first one.
แล้วเรามาดูกัน
Now it's 10 minutes
ว้าว
over. Now it's like this.
ระวังถาดร้อนนะครับ
Be careful because the plate will be really hot.
เด็กๆควรให้ผู้ปกครองเป็นคนทำให้เท่านั้นขั้นตอนนี้
Children should Parents should
ร้อน
put this out only.
โอเคขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราก็จะตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ
Next, we will cut it and it will be a small pieces. I wonder.
ร้อนระวังร้อน โอเคทานให้อร่อยนะครับบ๊ายบาย
Eat it next. Eat it. And now it's over. Bye bye. Bye bye too.
ครับ
Good morning.
วันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากัน
Today we will make a pizza.
โอเคขั้นตอนที่หนึ่ง
First step.
ทาซอสให้ทั่วหน้า
And put the sauce on the pizza.
โอเคป้าช่วยเป็นไงครับกลิ่นเป็นไงบ้าง
Good, I like this smell.
โอเค next step ขั้นตอนต่อไปทาให้ทั่วหน้าพิซซ่า next
Next step, we need to make a bread in the pizza.
ทาเลยทาทั่วเลย
But don't make it out of the pizza.
ใช่อย่าให้ออกมานอกแป้งพิซซ่านะครับทาให้ทั่วเลยอย่าให้เห็นสีขาวให้แดงทั้งแผ่นเลยโอเคตอนนี้ทั่วแล้วขั้นตอนต่อไป
เดี๋ยวพี่ทำเองนี่
บอกกับท่านผู้ชมครับขั้นตอนต่อไป
Next step, we need to put a cheese on it. A lot, because I like it.
โอเคโรยชีสให้ทั่วเราใช้ชีสมอสซาเรลล่าชีสนะครับ
Use mozzarella cheese, or else you cannot eat it.
โอเคโรยให้กระจายให้ทั่วทั้งแผ่น
We need to make it at the whole pizza, and then next we will put it in the oven.
โอเคโอ้ชอบมาก ใส่เยอะๆใส่เยอะๆยิ่งเยอะยิ่งอร่อย กระจายให้ทั่ว บนหน้าแป้งพิซซ่า
Put it everywhere at the pizza. I like this.
เพื่อนๆอย่าลืมล้างมือก่อนทำนะครับ
Everybody needs to wash a hand before doing this and after doing this.
โอเคอ่ะป๊าป๊าช่วยเกลี่ยช่วยเกลี่ยเดี๋ยวเกลี่ยให้ทั่วเกลี่ยให้ทั่ว เพราะว่าเราทำพิซซ่าหน้าชีสกัน โอเค
เยอะๆเลยด้วย
ครับ
พี่เอาพองๆตรงนี้
โอเค
พี่เอาพองๆ
อ่ะ next step
พี่เอา
ขั้นตอนต่อไป
พี่เอาพองๆตรงนี้
ครับผม ขั้นตอนต่อไป เอาพิซซ่าเข้าไปในเตาอบ
Wait, I will make an eye. <laughs>
เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าก่อนเอาพิซซ่าเข้าเตาอบ เราต้องอุ่นเตาให้ร้อนก่อนเท่านั้น
Before we will put it in the oven, we need to cool up the oven. Up, up, up.
Warm up
Warm up the oven. Up, up, up.
โอเค เพราะถ้าเราไม่อุ่นเตาให้ร้อน
ร้อนมาก
เพราะถ้าเราไม่อุ่นเตาให้ร้อนจนถึงอุณหภูมิที่ต้องการก่อน พิซซ่าอาจจะไหม้เฉพาะด้านหน้าด้านบนได้ บอกคุณผู้ชม ถ้าเราไม่อุ่นเตาให้ร้อนก่อน พิซซ่าอาจจะไหม้ได้
หรือว่า you cannot eat
ใช่
it will burn. If you don't cool up,
Warm up
Warm up.
warm up the oven first, it will burn and you cannot eat it.
โอเค ใส่ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปในเตาได้
And next, we need to wash it.
รอประมาณ 10 นาที
เราประมาณ10นาที We need to wash it for 10 minutes. อันนี้อะไร
แนะเอาดู เมื่อพิซซ่าสุกแล้วขอบพิซซ่าจะเริ่มงอขึ้น
อ่าฮะป้าพูดอีกที
แนะนำให้เฝ้าดู
We need to wash it.
เมื่อแป้งพิซซ่าสุกแล้วจะเริ่มงอที่ขอบ
When the pizza is done, at the side of it will go up a little bit.
โอเค อีก 10 นาทีเจอกันครับ
And 10 minutes we will see each other. You will be here too.
โอเค
Until we eat the first one.